สวัสดีครับวันนี้พามาดูไก่ช่วงบ่ายเนาะ ไก่ก็อายุไก่ในเรานี้นะครับ ก็12วันนี้นะครับ ช่วง นี้นะครับอากาศร้อน ไก่ก็จะ เครียดนะครับในการ ถ้าเราเข้าเล้าบ่อยหรือว่าไปกวนเขาเยอะในการให้เขาเร่งให้เขากินน้ำกินอาหารนะครับเขาก็จะเครียด เราก็จะดูแลไก่ด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ให้เขาเกิดความเครียดนะครับ ถ้าไก่เกิดความเครียดแล้วเขาจะไม่กินน้ำกินอาหารนะครับแล้วก็จะ มีปัญหานะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะครับข้างนอกอุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่ 35-36 องศานะครับแต่ภายในเล้าเราควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ 30 องศานะครับไม่ให้ร้อนจนเกินไปหรือไม่ให้เย็นจนเกินไปนะครับ ไก่ก็จะกินอาหารได้ดีขึ้น ดูไก่ช่วงบ่ายๆเพลินๆกันครับ อีก2วันนะครับวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับก็จะ ชั่งน้ำหนักรอบที่2นะครับก็ดูว่าไก่เรานี้นะครับผมดูแล2เล้านะครับเล้านี้ไก่จะ สวยมากแล้วก็ดีมากนะครับ ผม คิดว่าน้ำหนัก น่าจะได้ตามเกณฑ์นะครับส่วนอีกเล้าหนึ่งไก่แรกเข้าไม่สวยนะครับ ก็เร่ง ดูเร่งประคบประหงมให้ได้นะครับเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมจะขาดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าขาดแน่แหละเราอีกเราหนึ่งนะครับ แต่เรานี้น่าจะได้นะครับน่าจะถึงผมจับดู น้ำหนัก น่าจะเกือบ5 ขีดแล้วนะครับก็ถือว่าไก่12วัน น้ำหนักประมาณนี้ถือว่าโอเคดีมากครับ ดูไก่เพลินๆไปนะครับจนจบคลิปนะครับคลิปนี้ นะครับ บ่าวชลก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอให้มีความสุขกับการชมคลิป ไก่นะครับขอบคุณครับผม